Call, you guys wrote questions during your registration, and Phuwin will now draw questions to answer them for you guys.
จะมีทั้งหมด สามคำถาม สาม คนค่ะ คำถามแรกเชิญจับค่ะ
ครับ
จับหรือยังนะจ๊ะ มาค่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้ฟังครับขอโทษครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามามา
ท่านแรก
First question.
ออกมาเป็นคำถามเลย
อ่าคำถามแรกเชิญครับ
ถ้าเลือกพลังวิเศษอะไรก็ได้อยากจะเลือกอะไร If you could have any superpower, what would you choose?
ว้าว Super power and because
ถ้าเลือกได้ อยากจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะอยากจะ teleport ได้แล้วกัน
ย้ายที่เหรอ
อ่า ย้ายที่แบบสักคิดว่าจะได้ไปที่ไหนปุ๊บก็ไปได้เลยทันทีเพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบเสียเวลา
อ่า อ่ะ
แล้วผมเป็นคนไม่ชอบเดินทาง ยิ่งโดยเฉพาะเวลาเดินทางไปเดินทางไปต่างประเทศรถติดยังไม่เท่าไหร่
รถติด ไม่เท่าไหร่
ผมทรมานที่สุดคือเวลาเดินทางไปต่างประเทศ
อ่าทำไมอ่ะ
อยู่ไม่สุข รู้ไหมว่าเวลาไปแบบญี่ปุ่นหรือว่าไปอะไรที่มันห้าหกชั่วโมงเนี่ย
ญี่ปุ่นก็ไม่นานนะ
ผมจะเป็นคนที่ต้องจอง flight ข้ามคืนตลอดก็คือแบบ flight เที่ยงคืน
อ่าฮะเพื่อหลับ
เพราะว่าผมจะได้หลับแล้วผมจะได้ warp ไปอีกทีก็คืออยู่ที่จุดหมายเลย
ตรงนั้นแล้ว
อยู่ที่ตรงนั้นแล้ว ดังนั้นเวลาแบบเวลาไปทำงานที่ไหนเนี่ย
อ่า
แล้ว flight ออกห้าโมงเนี่ย มันจะเป็นเวลาที่ทรมานสำหรับผมมาก เพราะว่าห้าโมงใช่ไหม
เพราะ
let's say ออกจากญี่ปุ่นห้าโมงจะถึงเมืองไทยประมาณสี่ห้าทุ่ม
อืม
ถ้าคุณนอนบนเครื่อง อย่าหวังเลยว่าคุณกลับบ้านมาแล้วคุณจะได้นอน
<laughs>
ดังนั้นเนี่ยผมก็อยากจะแบบสามารถ teleport ได้
อ่า
So if I, if I could choose any superpower, I would like to teleport because I hate wasting time and I hate traveling.
อืม
As in, uh, I like traveling when I'm at the place, but I don't like, uh, you know, like sitting in a plane or sitting in a car.
อ่า ยังต่อยังต่อเครื่องอีกก็ไม่ชอบมาต่อเครื่องก็ไม่เอาละ
ฮะโอ้ยอย่าเลย
เที่ยวเดียวดีกว่า
อย่าเลย
บินยาว
เวลามีจำกัด
เออ
เนี่ยแค่ทุกวันเนี้ย warp ได้แค่สามสี่ที่เอง ถ้า teleport ได้ก็คงได้วันละห้าหกที่
โอ้ so cool มากคนน่าจะเจ๋งนะคะ ถ้าแบบลูกเราสามารถ teleport ได้ จะได้ teleport ไปหาทุกๆคนไงคะ
อืม
คำถามที่สองดีกว่าค่ะ
นี่ไงเพราะถ้าถ้า warp ได้ก็เนี่ยเวลาไป fan meet ต่างประเทศก็ไปได้เยอะขึ้นไง
แป๊บเดียว
เออไปเจอไปเจอแฟนๆต่างประเทศได้เยอะขึ้น
ดีดมือนิ้ว ยา
เออ
อ่ะคำถามที่สองค่ะ มาดูกัน
บางอย่างก็ปล่อยก็ได้
<laughs> เราเก็บทุกเม็ด และคำถามที่สองคือ ยาวไหมลูก
ภูวิน recap ช่วงอายุ สิบเก้า ปีให้หน่อย และเป้าหมายของอายุ
อืม
ยี่สิบ คืออะไร
สิบเก้าเป็นอย่างไร recap และยี่สิบมีเป้าหมายอย่างไร
Could you recap last year and what are your goals for uh, twenty years old?
อืม ยาก แต่ว่าพี่มีเวลาจำกัดด้วยนะ
ปีที่แล้วอ่าตั้งแต่ช่วงวันเกิดที่ผ่านมาแล้วกันเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ก็คือครึ่งปีหลังของปีที่แล้วก็เป็นช่วงที่เหนื่อยมาก
อืม
เป็นช่วงที่หนักมาก เป็นช่วงที่ถ่ายทุกอย่างแล้วเป็นช่วงที่ทำทุกอย่างพร้อมๆกัน
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเออปีที่ สิบเก้า ของเราเนี่ยมันเป็นปีที่เราได้เติบโตมากขึ้นเยอะ
อืม
และเราได้เรียนรู้เรื่องการทำงานและเรื่องการเออเขาเรียกว่าอะไร เราได้เรียนรู้เรื่องการทำงาน
อืม
และเรื่องเอ่อการแบบเฮ้ยสวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับแฟนๆแล้วด้วยพอแบบปีที่ผ่านมาเป็นปีที่คนเนี่ยเข้ามาในด้อมเราแบบเยอะขึ้นเยอะมากๆเราก็ได้เจอกับหลาย ๆ สถานการณ์หลาย
อืม
ๆ ปัญหาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันช่วยให้เราได้เติบโตมากขึ้น แล้วก็กลายเป็นคนที่ยืนอยู่บนเวทีนะตอนนี้ ดังนั้นปีหน้าอยากได้อะไรหรอ
อืม
ปีหน้าก็ ก็อยากให้ทุกคนยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
ยี่สิบ โอ
อืม ไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรมาก
้
ก็ยังจะผลิตคอนเทนต์ ยังจะถ่ายทุกอย่าง ยังจะพยายามหาอะไรให้ทุกคนมาได้ดูกับเราไปเรื่อยๆ ดังนั้นแปลว่าเอ่ออันนี้ออกตัวไว้ก่อนแล้วกันเนาะอ๋อครึ่งปีหลังเดี๋ยวอาจจะหายไปหน่อย เพราะว่าได้เวลาเข้าสู่ช่วงการถ่ายทำอีกรอบหนึ่งแล้ว แต่ไม่มันแต่ว่ามันจะต้องมีช่วงเวลาที่เราได้เจอกันและช่วงเวลาที่ให้ผมไปถ่ายทำหน่อย
Yeah แล้วก็หายไปนิดนึง อ่า
อ่าดังนั้นเดี๋ยวครึ่งปีหลังก็เป็นช่วงเวลาการถ่าย ซึ่งก็บอกว่าปีที่แล้วหนักแล้ว ดูทรงว่าปีนี้น่าจะหนักกว่าเดิมอีก <laughs> ดังนั้นเดี๋ยวเจอกันนะผม
โอ้ย อ่า อ่า recap เป็นภาษาอังกฤษไหมเล็กๆเล็กๆเล็กๆ
So last year, ever since uh, our, what do you call it, our birthday event, uh, it has been an eventful year. Uh, I've done many things. I've filmed in many projects, and I've learned to coexist with, not coexist, but learned to be with you guys more as the people who come into li- to, who come into my life grow in numbers and grow in personalities. Uh, I feel like I've learned a lot from you guys, and uh, no matter what happens, uh, I thank you for being with me. And um, as for twenty years of age, uh, what is that grammar? I have no idea what. Uh,
<laughs>
nope, ไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้ I have no idea what I just said. But uh, as for this year, uh, during the beginning of twenty twenty-three, we have uh, a lot of fan meets, right? We have a lot of events. So it's probably gonna be time for the cycle to come again where I have to go start filming. So I might be gone for a bit, but don't worry, we'll see you again in a bit.
อ๋อ coming soon coming soon coming soon เอออ่ะติดตามกันไว้ติดตามกันไว้
แกมมาไม่ได้เลย
อ่ะคำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย อย่างน้อยอ่ะก็แอบผลิตคอนเทนต์มาคลิปสั้นให้เราได้ดูกันช่วงที่หายไปก็ดีเนาะเออ
แกมมาไม่ได้เลยเมื่อกี้
เออ
อืม
และคำถามสุดท้ายคือ
อืม เลือกมาเลือกคำถามนี้เพราะว่าแผ่นมันดูใหญ่ดีคำถามมันน่าจะยาว
สรุปสั้น เป็นลูก
ซึ่งแผ่นมันก็ใหญ่จริง
สรุปเป็นแค่ลูก โอเคยาวแล้วจ้ะ และคำถามของสุดท้ายคือ
แอบอยากเปลี่ยนคำถามมาอันนี้ตอบยากอะ
อุ้ย
ถ้ามีโอกาสร่วมงานกับผู้กำกับต่างชาติภูวินจะเลือกใคร และหนังประเภทไหนที่อยากจะแสดง
อ๋อ เออ
ยากอะ
วุ้ยแต่น่าสนใจนะ
If you have the opportunity to work with international directors, who would you choose and what genre of films would you like to act in?
อืม ประเภทไหนอ่ะแบบเอเชียเราก็บอกกาวายคาเมราเอ่อฝรั่งก็จะมีหลายท่านถูกไหมล่ะ เจมส์คาเมรอนเออหลาย ๆ ท่านเลยอ่ะแต่เราก็น่าจะมีในใจมะเออ
คือถ้าในใจที่คิดออกตอนเนี้ยคือเป็นผู้กำกับที่นักแสดงหลายๆคนพูดแล้วว่าจากเขาเยอะมากคือ Quentin Tarantino
อ๋ออุ้ยมันแต่ว่ามันจะดูรุนแรงมากเลยนะ
ก็รู้รู้สึกว่า
รู้รู้จักใช่ไหมคะ
รู้รู้รู้จักกันใช่ไหมรู้อ่ารู้อ่าพอพอรู้จักกันอยู่อ่าพวก
Kill Bill
Kill Bill อ่าใช่หนังล่าสุดก็เรื่องอ่าจำจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเอ่อ
เอ่อ โอเคพี่ก็จำไม่ได้
The Django Unchained ถ้าใครได้ดูมันจะเป็นหนังหนังแบบ
อ่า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 
feel แบบ feel หนังจัดๆเลยอ่ะเออ
เรียกว่าแบบดิบเถื่อน
ดิบเถื่อนใช่ซึ่งรู้สึกว่า
deep มาก
ถ้าได้ทำงานกับเขาเราน่าจะได้พัฒนาตัวเองไปอีกขั้นครับผม
ๆอ่า
So if I had the chance to work with a director, I would say Quentin Tarantino because I feel like his films really have something that you can't really find with other directors, and I feel that uh, I would learn a lot by working under him.
อ่าและนี่นะคะ
Mm-hmm.
คือสามคำถามในช่วง Q and A ค่ะ
เฮ้ยแต่คำถามสุดท้ายตอบยากมากเลยอะ
ใน เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่มันได้อีกแง่มุมนะ เรารู้สึกว่าอุ๊ยไม่คิดว่า
อืม
เธอในภาพลักษณ์นี้จะเลือกผู้ชายคนนี้ที่เรียกว่าแบบโห
ทำไมคิดว่าจะเลือกแบบพ่วงกับอารมณ์ประมาณไหน
เอออย่างอย่างเจ้ใช่ไหมเจ้ว่าน่าจะเลือกแบบว่าเออเจมส์คาเมรอนอะอยากเล่นอวตารอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าก็คือเป็น
แบบเออไททานิก
ทาสีตัวเองเป็นสีน้ำเงินไม่เป็นไรชีวิตนี้เคยทาสีเป็นเขียวม่วงแล้วก็พอแล้ว
ทาสี เอ้ย เออ นะคะ
อ่ามี มีแค่บางคน get ดังนั้นจุจุไว้
เก็บไว้ก่อน
รู้กันอยู่แค่เนี้ยพอแล้วคนอื่นไม่ต้องรู้หรอก
เฮ้ยคืออะไร
แต่ว่าถ้าอยากรู้จริงๆว่าเขียวม่วงคืออะไรลองไปหากันดูอาจจะหาเจอด้วย
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะน้องเคยทาสีอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะอยากใครดูก็ลองแชร์กับเพื่อนได้ เอาเป็นว่าอยากเล่นเกมแล้วเราอยากกระชับเวลามากๆขึ้นด้วย เพราะว่าคือการจะเจอกันครั้งหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่ว่าอย่างที่น้องบอกไปว่าช่วงนี้ก็จะมีงานเยอะ
อืม
แต่งานอย่างเงี้ยคือมันคือความใกล้ชิดกัน
ใช่
ไม่มีแบรนด์เข้ามาเกี่ยวมีแค่เราและเราเท่านั้นเลย เราเลยมีเกมนี้มาเล่นกันค่ะกับเกมทายใจค่ะ
Alright, let's all move on to the next game. In this game, we'll we'll let we'll know who wins heart the best. We'll play this game called the telepathy game.
เกมนี้นะคะเราจะมีกระดาษไว้ให้คุณนะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ มีทั้งสองหน้านะคะ ให้คุณนะคะเลือกเลือกคำตอบนะคะที่